ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับโอ้โหนะครับวันนี้ นะครับ คุณสวัยยายองนะครับเดี๋ยวให้ดูคุณสวัยยายองติดใจนะครับติดใจมาเที่ยวที่บ้านของผมนะครับ มาเที่ยวที่ผมเลี้ยงงัวนะครับ <laughs> ติดใจนะครับ นะครับมาชอบภูเขานะครับนี่สวัยมาจากหมู่เกาะทะเลใต้นะครับนี่คือบรรยากาศ นะครับ ที่ทุ่งเลี้ยงงัว นะครับของผมนะครับพอดีมันมีภูเขาอยู่ด้านหลัง <laughs> นะครับเขามาจาก หมู่เกาะทะเลใต้นะครับ ติดอกติดใจนะครับภูเขานะครับชวนมาอยู่นี่ด้วยนะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์หน่อย ว่า ถูกใจอะไรนะครับ ที่นี่ <laughs> ผันพลือมั่งเท่า <laughs> แน่เราคุยกันสักนิดดิ ผันเพื่อคุณยู่เล อยู่ทะเลนะครับแล้วก็มาชอบภูเขาเหรอ
ครับ สวัสดีครับ ผมสวยครับ พอดีวันนี้มีโอกาสว่างก็มาเที่ยวที่โค้ชเหลิม โค้ชเหลิมได้เลี้ยงวัวไว้ที่นี่ แล้วผมก็ เมื่อกี้มาช่วยกันต้อนวัวนะครับวัวเขาหลายตัววัวฝูงเลยครับ มันก็วิ่งเร็วด้วย ไล่กันตามมาทันตามมอเตอร์ไซค์ตามมาเมื่อกี้ โอ้โห สุดยอดบรรยากาศดีครับ มีภูเขา มีน้ำ มีอะไร มีที่ว่าน่าดูน่าเที่ยวมากเลยครับ ผมก็เลยมาเที่ยวที่นี่
มีไก่เถื่อนด้วยบอกอ่ะ
ก็เลยบอกว่ามีไก่ป่านะ
ใช่ครับไก่ป่าแล้วก็ยังมีร่องน้ำเคยไลฟ์ใน Facebook แล้วให้เพื่อนๆเห็นร่องน้ำนะครับเนี่ยวันนี้สวัยเขามาเที่ยวเขาชอบเขาบอกบรรยากาศดีนะครับเนี่ยมันเป็นหน้าผานะครับแต่ข้างบนก็ยังมีต้นปาล์มนะครับปลูกปาล์มไว้ด้านบนเป็นพื้นที่สูงนิดนึงแต่ก็มีปาล์มนะ วันนี้ก็พาสวัยมาเที่ยวทั่วเลยนะครับมาเที่ยวทั่ว ที่ผมอยู่นะครับ อันนี้สวัยรู้ไหมเนี่ยน้ำนี้นะครับ เป็นน้ำจืดนะครับที่เคยเอาดิน ไปถมที่อื่นแล้วมันก็เป็นน้ำจืดแต่ถ้าเดินเลยสระน้ำนี้ไปมันก็อาจจะเป็นที่ป่าชายเลนนะครับแล้วก็มีคนหาหอยปูปลาแล้วก็จะมาอาบน้ำที่นี่นะครับเพราะว่าเขาจะเอามอเตอร์ไซค์มาจอดไว้แถวๆนี้แหละนะครับแล้วก็จะออกไปหา สัตว์ ทะเลสัตว์ ในป่าโกงกางซึ่งมันเป็นป่าชายเลนครับ และนะครับป่าชายเลนเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปหา ปลาต่างๆแล้วมันก็จะเปิดน้ำเค็มใช่ไหมซึ่งมาอาบน้ำดี
ใช่
ใช่นะครับเปิดน้ำเค็มนะครับและทีนี้น้ำเค็มเนี่ยจะทำให้รถขึ้นสนิมนะครับ <laughs> ต้องมาอาบน้ำดีนะครับ อาบน้ำจืดนะครับก็มาอาบกันตรงนี้นะครับบางครั้ง ผมมานะครับมาเจอเขากำลังอาบน้ำแล้วก็ สัตว์น้ำที่เขาหามานะครับไม่ว่าจะเป็นปูทะเลนะครับเขาไปขุดมามันอยู่ในรูนะครับ แล้วก็บางครั้งก็ปูสะแหมหรือเปรี้ยวโอ้ยนะครับได้กันเยอะมากเลยนะครับ นะครับ ปูทะเลเข้ามาวางล้อบแล้วซะไว้ เข้ามาวางล้อบ นะครับเนี่ยเดี๋ยวคุยกันก่อน ที่สวัยได้มาเยี่ยมผมเหตุผลเพราะอะไร บอกเพื่อนๆหน่อย
ก็อยากจะมาดูครับว่าพื้นที่ที่ โค้ชเหลิมได้ไลฟ์สดที่ให้เราได้ชมกันทุกวันนี้
<laughs> อ่า ครับ
มีสิ่งธรรมชาติมากมายไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า จะมี ชาว ต่างด้าวมาหาปูดำกัน
ใช่ปูดำหรือปูทะเล
ปูดำ ปูทะเลนี่แหละครับใช่
บ้านปากใต้เขาเรียกปูดำนะครับหมายถึงปูทะเล
ปูดำ แล้วก็มีปูเปรี้ยวด้วยปูเปรี้ยว
และ เปรี้ยว เปรี้ยวนี้คือปูสะแหมนะครับปูสะแหม
ปูเปรี้ยวหมายถึงปูที่ ไม่ว่าคนภาคไหนก็ชอบเอาไปทำส้มตำกัน
ใช่ใช่นะครับคือปูสะแหมนะครับที่ว่าเป็นเขาเรียกเปรี้ยว
ใช่
นี่คือของแท้เลยนะครับที่ว่าตำส้มตำเขาจะใช้ปูสะแหมหรือปูเปรี้ยวนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาดัดแปลงมาใช้ปูนาด้วยนะครับบางที่ ผมเห็นแล้วก็มาใช้ปูแพ
แต่ ที่นี่ส่วนมากก็ใช้ปู เปรี้ยวที่นี่แหละ
ใช่ของแท้ของแท้เลย
เพราะมันได้มาตั้ง
และอีกเหตุผลมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกับผมด้วย
แบบเป็นด้วย ก็วันนี้มา
บอกด้วย
ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ ITS Top Hub Tourist นะครับ
อ่า
ถ้าใครสนใจเรื่องนี้ ติดต่อมาโค้ชเหลิมก็ได้ติดต่อมาที่ผมก็ ยัง
ใช่ครับ
มี แอดมินปรึกษากันได้ มี upline อะไร
ใช่
หลายๆเรื่องที่ต้องรู้
ครับเชื่อไหมครับว่าเนี่ย Top Up Tourist นะครับมันชื่อเต็มว่าIntelligent Top Up System นะครับมันเป็นแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็เป็น
ครับ
e-commerce ด้วยนะครับและให้เรามาสร้างสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ สร้างสินทรัพย์ดิจิตอลก็ ตรงนี้นะครับต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า หลายๆคนนะครับจะไม่รู้จักสินทรัพย์ดิจิตอลรู้จักแต่เรือกสวนไร่นาหรือบ้าน รถเงิน ทองอันนี้ก็คือทรัพย์สินธรรมดาแต่สินทรัพย์ดิจิตอลนะครับมันจะอยู่บนคลาวด์มันจะอยู่บนอากาศก็เหมือนเงินนะครับเงินตอนนี้นะครับ มันอยู่ในธนาคารก็จริงแต่เดี๋ยวนี้เราใช้โทรศัพท์มือถือนะครับสามารถโอนเงินไปไหนเป็นกี่ร้อยล้านก็ยังได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโลกมันเปลี่ยนนะครับและยิ่งช่วงนี้ได้มีวิกฤตนะครับโควิด -19 เนี่ยผมก็นะครับออกนอกพื้นที่ก็จะใส่แมสนะครับเจอผู้คนก็จะใส่แมส แล้ว Top Up Tourist นะครับมันเป็นโอกาส เพราะว่านะครับถ้าเพื่อนๆศึกษาเพื่อนๆจะรู้ว่าเราใช้ Facebook นะครับใช้ LINE นะครับสามารถขยายธุรกิจไปได้นะครับไม่ใช่แค่ในประเทศนะครับ Top Up Tourist เราทำกันข้ามทวีปเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้า ใครมีโทรศัพท์มือถือที่มี Play Store หรือ App Store นะครับไม่ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับเขาก็จะมา ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ Intelligent Top Up System ได้ทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันเป็นโอกาสของคนไทยนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นที่ ประเทศ
ไทยครับ
ถูกต้องมันเกิดขึ้นที่ประเทศไทยแต่มันเป็น เขาเรียกว่า มันเป็น อิเล็กทรอนิกส์นะครับมันเป็น คือว่าแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะเป็นหลายๆระบบมารวมกันเช่นระบบร้านค้าเอ่ยและก็ระบบการเงินนะครับการบัญชีมารวมอยู่ใน Intelligent Top Up Tourist สรุปแล้วเราเปลี่ยนรายจ่ายทุกๆรายจ่าย นะครับไม่ว่าซื้อน้ำตาล ซื้อกุ้งหอยปูปลาเสื้อผ้าหน้าผมแม้กระทั่งการเดินทางหรือการท่องเที่ยว คือ ที่ผ่านมาเราก็ต้องใช้บริการมันอยู่แล้วแต่เราไม่เคยได้เงินคืนแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนนะครับ มาใช้สินค้าเหมือนเดิมตัวเดิมเพียงแต่ว่าเวลาคุณไปที่ปั๊มน้ำมัน คุณถามว่ามี แอป ITS ไหมคุณจ่ายผ่านแอป ITS นะครับที่ปั๊มเขาก็จะมีให้คุณ นะครับเหมือนกับแอปคนละครึ่งอะไรอย่างเนี้ยนะครับถ้าร้านไหนคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวถ้า เขารับแอป เราชนะอย่างเนี้ยเราก็สามารถที่จะใช้บริการได้เลยไม่ต้องจ่ายตังค์ <laughs> อันนี้เหมือนกันนะครับถ้าเขารับแอป ITS คุณใช้บริการได้เลย นะครับคุณก็จ่ายตังค์ของคุณผ่านแอปนะครับ และคุณจะนะครับเขาเรียกว่า ได้มีโบนัสมีคะแนนมี RV อะไรประมาณนี้นะครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับง่ายๆเพื่อนๆลองกดเข้าไปที่ลิงก์ห้องโลกพัฒนาด้านบนที่ผมติดให้นะครับแล้วค่อยๆศึกษาเรียนรู้นะครับแล้วจะนะครับรู้จักนะครับห้องโลกพัฒนาก็นะครับ โลกนะครับมันพัฒนาตลอดเวลานะครับแอปพลิเคชันที่บน โทรศัพท์มือถือของเราก็จะอัปเดตอยู่ตลอดเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นเฟซเป็นไลน์นะครับ ITS ก็เช่นกัน โอเคนะครับ คุณสวัย มีอะไรจะบอกเพื่อนๆบน Facebook บ้าง
ครับตอนนี้คนที่ ตอนนี้หน้า Facebook ไม่ว่าที่เครื่องของตัวศัพท์ของแต่ละทุกคน จะต้องมี ITH แล้วตอนนี้ถ้าเรารู้ พยายามศึกษา
ครับ
ดูว่าคืออะไร แล้วเดี๋ยวถ้าท่านไม่รู้ท่านจะเสียโอกาสตรงนี้ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับสำคัญมากๆ แล้วก็สำหรับวันนี้ผมเองก็มาก็ หลายชั่วโมงแล้วเดินทางมาก็ประมาณเกือบ7 กิโลนะประมาณนะ
ใช่ใช่ใช่
มาประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องกลับไปที่บ้านอีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ ให้โค้ชเหลิม บรรยายต่อเลยครับ สักนิดหนึ่งเดี๋ยวก็ได้
<laughs> ครับก็ ไม่มีอะไรจะแนะนำ
ครับ
ก็ได้แนะนำไปหมดแล้วก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับมาอวยพรนะครับขอให้นะครับเพื่อนๆนะครับบนสื่อโซเชียลที่ได้ชมไลฟ์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆของท่านนะครับ กำลัง ลำบากนะครับจะด้วยเหตุผลของวิกฤตโควิด -19 ก็ดีนะครับท่านแค่กดแชร์ไลฟ์นี้นะครับไปนะครับกดถูกใจอะไรประมาณนี้เพื่อนๆของท่านก็จะเห็นไลฟ์นี้นะครับที่สำคัญผมไม่ได้บอกนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการใช้มือถือผมจะบอกข่าวดีให้เลยวันนี้นะครับถ้าท่านเปลี่ยนมาใช้เน็ต ที่อยู่ใน ITS นะครับเหมือนของผมเนี่ย เหมือนของผมเชื่อไหมครับว่าเครื่องที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยจะไม่มีอินเทอร์เน็ตเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันอยู่ในเครื่องนี้นะครับแต่ผมสามารถเปิด hotspot Wi-Fi ไปได้เป็น8เครื่อง9เครื่องเลยนะครับและรู้ไหมครับว่าค่าใช้จ่ายเน็ตของผมเดือนละเท่าไหร่175 บาทนะครับต่อเดือนวันละ5 บาทกว่าเองนะครับเพียงแต่ว่านะครับมันมี ข้อมูลที่จะต้องทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไม่อยากพลาดโอกาสหรือผิดหวังก็กดลิงก์ Open Chat ด้านบนที่ชื่อว่าห้องโลกพัฒนาตลอดเวลาสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆนะครับ โชคดีมีความสุขนะครับสนุกกับการดำเนิน ชีวิตนะครับและ ปลอดภัยจาก โควิด -19 นะครับตอนนี้ก็ save ตัวเองนะครับอย่าลืม <laughs> อย่าลืมนะครับไปไหนต้องใส่แมสครับผมสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีสวัสดีครับ